สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมาอยู่กับช่องหญิงพลอยเหมือนเดิมนะคะ วันนี้นะคะหญิงพลอยนะคะ จะพาทุกคนมาเข้าครัวอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะ หญิงพลอยจะพาทุกคนมา นี่ค่ะ อุ้ยน้ำไหลเลย <laughs> นี่ค่ะ ตัวไหมทอดค่ะทุกคนเป็นไงคะ แค่สีตอนเนี้ยเพิ่งออกมาจากถุงเลยนะคะ ทุกคนยังไม่ได้ทอดเลยอ่ะยังน่ากินขนาดนี้เลยค่ะ เดี๋ยววันนี้หญิงพลอยจะพาไปทอดใส่กับอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ อ่าลืมแล้วอ่ะ <laughs> ใส่กับ ใส่กับกับใบมะกรูดค่ะ ใส่เข้าไปนะคะ จะได้หอมกรอบหวานอร่อยน่ากินค่ะ เดี๋ยวเราไปทอดกันเลยนะคะ ค่ะทุกคนอันดับแรกนะคะพลอยก็จะหยิบตัวไหมค่ะทุกคนเอาไปใส่ในน้ำสะอาดนะคะ เพื่อจะทำการล้างน้องตัวไหมก่อนค่ะทุกคน โอ้โห แค่จับก็รู้เลยว่าตัวใหญ่มาก รับรอง มื้อนี้เป็นตาแซ่บนี่ค่ะทุกคนแล้วเราก็มาให้น้องแบบว่าสะเด็ดน้ำนะคะ ล้างล้างให้ทั่วก่อนนะคะทุกคน นี่ค่ะ ค่ะทุกคนพอเราล้างน้องตัวไหมเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ใส่กระชอนนะคะ เพื่อให้น้องสะเด็ดน้ำก่อนค่ะ แล้วก็มาแยกไว้เลย ตัวน้องใหญ่จริงๆอะทุกคน ซื้อมาจุกๆเลยนะคะห้าโล แต่วันนี้มาแบ่งทอดก่อนค่ะ กินไม่หมด ค่ะทุกคนหลังจากที่พลอยล้างตัวไหมเสร็จแล้วนะคะพลอยก็จะมาตั้งน้ำมันให้เดือดแล้วค่ะ แต่วันนี้ต้องตั้งไฟอ่อนนะคะ ใส่น้ำมันลงไปเลยค่ะ ใส่ให้เยอะๆเลยนะคะ น้ำมันนะคะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะ ก็รอน้ำมันเดือดสักนิดนึงนะคะ แล้วพลอยก็จะไปเอาตัวไหมค่ะ มาใส่ลงไปแล้ว แต่ทอดไฟอ่อนนะคะ วันนี้มันจะได้กรอบนอกนุ่มในแล้วก็กรอบนานๆด้วยค่ะ ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ น้ำมันก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ เริ่มร้อนแล้วพลอยจะใส่ไหมลงไปแล้วค่ะ อุ๊ย เขาเรียกว่าอะไรไขมันอะไร โปรตีนแตก <laughs> ต่อไปนะคะ ถึงเวลาใส่ใบมะกรูดแล้วค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ เพิ่มความหอมค่ะ ให้กับเมนูวันนี้นะ พอใส่ใบมะกรูดเข้าไปแล้วมันจะดูน่ากินอย่างเงี้ยค่ะทุกคน เดี๋ยวทิ้งไว้สักพักก่อนนะคะ ให้น้องสุกก่อนค่ะ อืม ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ น้องก็เหมือนจะเริ่มจะสุกแล้วนะคะ แต่จะรอให้กรอบอีกสักหน่อยค่ะ เลยทิ้งไว้อีกสักพักนึงก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยเอาขึ้นค่ะทุกคน ค่ะทุกคนตอนนี้ก็ได้ที่แล้วนะคะ น้องมีท่าทางที่สุกแล้วค่ะ ท่าทางกรอบแล้วนะคะ พอจะตักใส่ถ้วยเลยค่ะ เราก็ช้อนขึ้นมานะคะ ให้น้องสะเด็ดน้ำมัน อืม แล้วก็ตักใส่ถ้วย ค่ะทุกคนนี่ค่ะ จากที่พลอยตักขึ้นมาจากกระทะแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันค่ะทุกคน นี่ตัวหนึ่งนะคะ มันร้อนค่ะ อือหือกรอบมากเลยค่ะ แต่ขอไปปรุงรสสักหน่อยนะคะ ใส่เกลือสักนิดนึงก็อร่อยกินได้แล้วค่ะ ค่ะทุกคนนี่ค่ะเกลือ เดี๋ยวพลอยจะมาใส่ในนี้นะคะ โรยไปนิดนึง แล้วก็มาขยำขยำอย่างนี้ค่ะ อีกหน่อยดีกว่า เพื่ออรรถรส <laughs> ฮ่า อืม ทุกคนกลิ่นหอมทั้งหอมมะกรูดแล้วก็หอมตัวไหมทอดด้วยนะคะ ทุกคน เดี๋ยวนี้ค่ะ เดี๋ยวพลอยจะมาชิมนะคะ อืม พอใส่เกลือเข้าไปแล้วนะคะ ก็ตัดกับความมันของตัวไหมได้ดีมากเลยค่ะ กินเพลินนอนดูซีรีส์แล้วก็กินไปเพลินๆได้เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนเมนูไหมทอดของพลอยวันนี้ค่ะ <laughs> อร่อยมากเลยค่ะ อืม ได้ยินเสียงไหมได้ยินเสียงมันกรอบๆไหม อืม อร่อยมากค่ะ เดี๋ยวเจอกันต่อไปคลิปหน้านะคะ ว่าหญิงพลอยจะทำเมนูอะไรและไปตีผึ้งกับพานวันไหน แต่พลอยจะถ่ายคลิปลงมาให้ดูนะคะ ฝากกดติดตาม กดถูกใจ กดแชร์เป็นกำลังใจให้หญิงพลอยด้วยนะคะ เจอกันต่อไปคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย